ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค สอง เป็นประธานในพิธีรับรายงานตัวผู้ได้คัดเลือก เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา พลตำรวจตรีกิตติศักดิ์ ปลาทอง ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค สอง เป็นประธานในการรายงานตัวผู้ได้รับคัดเลือก และผู้ได้รับคัดเลือกสำรอง ในการรับสมัครและคัดเลือกบุคคลภายนอก เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวน และแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ผู้บังคับหมู่ กลุ่มงานอำนวยการและสนับสนุนในสังกัด กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค สอง โดยมีพันตำรวจเอกสมฤกษ์ ชัยสุกัญญาสันรอง ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค สอง พันตำรวจเอกสิปนันท์ สอนคุณแก้ว รองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค สอง รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ และรองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการ ร่วมเป็นกรรมการในการเลือกตำแหน่ง ณ ห้องประชุมสิงห์อุดม กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค สอง